ใครบอกว่าหนังผีต้องดูแค่ฮาโลวีน ปี 2026 วงการหนังสยองขวัญเดือดจัดครับ เพราะปรมาจารย์อย่างแซมไรมี่ โรเบิร์ต เอ็กเกอร์ และตำนาน Silent Hill พร้อมใจกันกลับมาทวงบัลลังก์กับ 18 หนังผี ปี 2026 ที่คุณห้ามพลาด ไล่เรียงกันตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี จะมีเรื่องไหนบ้าง ไป checklist กันเลยครับ 1. We Bury the Dead เปิดปีใหม่วันที่ 2 มกราแทนที่จะฉลองปีใหม่ เราจะไปขุดหลุมศพกันครับ กับ We Bury the Dead เรื่องนี้กำกับโดยแซค ฮิลดิสหลายคนอาจไม่คุ้นชื่อ แต่ถ้าใครเคยดู 1922 ใน Netflix ที่ดัดแปลงจากนิยายของสตีเฟน คิง จะรู้ว่าเขาเก่งมากเรื่องการสร้างบรรยากาศที่อึดอัดและกัดกินใจ เขาไม่เน้นผีตุ้งแช่ แต่เน้นความหลอนที่ค่อยๆ คืบคลาน ไฮไลท์สำคัญคือเดซี่ ริดลีย์ครับ หลังจากวางดาบแสงใน Star Wars เธอเลือกเส้นทางที่ท้าทายมาก ในเรื่องนี้เธอรับบท เอวา หญิงสาวที่สิ้นหวัง ผู้เข้าร่วมหน่วยทหารเพื่อเก็บกู้ศพหลังจากการทดลองทางทหารล้มเหลว แต่ประเด็นคือศพพวกนั้นมันไม่ยอมตายสนิทครับ นักวิจารณ์ที่ได้ดูรอบ test screening บอกว่า นี่ไม่ใช่หนังซอมบี้วิ่งไล่กัดแบบ World War Z แต่มันคือ Emotional Survival Horror ที่ผสมผสานความดราม่าของการสูญเสียคนรัก เข้ากับความสยองของการเห็นคนตายฟื้นคืนชีพ มันตั้งคำถามว่า เราจะทำใจฆ่าคนที่เรารักได้ไหม ถ้าเขากลายเป็นศพเดินได้ เป็นการเปิดปีที่หนักหน่วงและน่าจับตามองมากครับ 2. Primate ขยับมาสัปดาห์เดียว 9 มกราคม ปี 2025 เรากลัวตุ๊กตาลิง ปี 2026 เราจะกลัวของจริงครับ กับ Primate หนังสัตว์คลั่งกำลังกลับมาฮิตอีกครั้ง หลังจากความสำเร็จของ Cocaine Bear แต่เรื่องนี้จะซีเรียสกว่านั้นครับ กำกับโดยโยฮันเนส โรเบิร์ต เจ้าของผลงาน 47 Meter Down ที่พิสูจน์แล้วว่าเขาทำหนังระทึกขวัญในพื้นที่จำกัดได้เก่งแค่ไหน เรื่องราวของเบน ลิงชิมแปนซีแสนรู้ที่ถูกรับเลี้ยง แต่หลังจากโดนสัตว์ป่ากัด สัญชาตญาณสัตว์ป่าก็ตื่นขึ้นในบ้านที่ปิดตาย ที่เด็ดคือการได้ทอยโคสเซอร์มาร่วมแสดง ลองจินตนาการดูสิครับ การต้องหนีสัตว์ร้ายที่ฉลาดเป็นกฎในบ้านที่เงียบกริบ เพราะสื่อสารด้วยภาษามือ ความเงียบในเรื่องนี้จะเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดครับ 3. 28 Years Later The Bone Temple 16 มกราคม นี่คือหนังที่คอซอมบี้รอคอยมาเกือบ 3 ทศวรรษ ต้องปูพื้นฐานก่อนครับว่า แฟรนไชส์ 28 Days Later คือผู้ให้กำเนิดซอมบี้วิ่งเร็วที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการหนังผีไปตลอดกาล การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่ภาคเดียว แต่ Sony Pictures วางแผนไตรภาคใหม่ไว้เลยครับ ในขณะที่แดนนี่บอยกำกับภาคแรกของไตรภาคใหม่ ภาคนี้ส่งไม้ต่อให้เนียดาคอสตาผู้กำกับหญิงจาก Candyman และ The Marvel หลายคนกังวล แต่เนียเก่งเรื่องการเล่าตำนานเมือง และบรรยากาศที่แปลกประหลาด ชื่อภาควิหารกระดูก บอกใบ้ถึงวิวัฒนาการของเชื้อเลดไวรัส เป็นไปได้ไหมครับว่า ผู้ติดเชื้อเริ่มมีสติปัญญา หรือมนุษย์ที่เหลือรอดเริ่มบูชาเชื้อโรค การได้ลาฟไฟมารับบท ดร.เคลสัน ยิ่งการันตีว่าตัวร้ายในภาคนี้อาจจะไม่ใช่ซอมบี้ แต่เป็นมนุษย์ที่บิดเบี้ยวไปแล้วครับ 4. Return to Silent Hill 23 มกราคม เสียงไซเรนเตือนภัยจะดังกระหึ่มอีกครั้งกับ Return to Silent Hill หนังจากเกมมักจะมีอาถรรพ์ว่าห่วย แต่ Silent Hill ภาคแรกคือข้อยกเว้นครับ และข่าวดีที่สุดคือผู้กำกับคนเดิม คริสตอฟแกงกลับมาแล้ว เขาคือคนที่เข้าใจสุนทรียศาสตร์ความหลอนของ Silent Hill ดีที่สุด หนังเรื่องนี้ดัดแปลงจาก Silent Hill 2 เกมภาคที่เนื้อเรื่องดีที่สุด ว่าด้วยเรื่องของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่ได้รับจดหมายจากภรรยาที่ตายไปแล้ว 3 ปี ให้มาหาที่เมือง Silent Hill มันไม่ใช่แค่หนังผี แต่มันคือการเดินทางสู่นรกในจิตใจของพระเอก ปีศาจทุกตัวคือตัวแทนของความรู้สึกผิดทางเพศ และความรุนแรงของเขา ใครรอดูพีระมิดเฮดเตรียมตัวครับ พี่แก่มาแน่ และมาแบบมีความหมายลึกซึ้งด้วย ไม่ใช่แค่ตัวประกอบถือมีดดาบ 5. Mother of Fire ในวันเดียวกัน ยังมีหนังอินดี้ที่กวาดรางวัลตามเทศกาลมาแล้วอย่าง Mother of Fire สร้างโดยครอบครัวอดัม ทีมงานอินดี้ที่ทำหนังเรื่อง Hellbender จนโด่งดัง สไตล์ของพวกเขาคือ DIY Horror ที่ดิบ สด และแหวกแนว เรื่องราวของแม่เลี้ยงที่พยายามใช้มนต์ดำเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับลูกเลี้ยง แต่ดันไปปลุกแม่มดโบราณขึ้นมา ชื่อเรื่องบอกยี่ห้อแมลงวัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเน่าเปื่อย และการกัดกิน คาดหวังความแหวะและความหลอนแบบ body horror ทุนต่ำ แต่มีไอเดียสูงได้เลยครับ 6. Sand Hell 30 มกราคม คาบเกี่ยวกุมภาพันธ์ Sand Hell จากแซมไลมี่ แซมไลมี่ห่างหายจากการกำกับหนังผีเพียวๆมานานมาก การกลับมาครั้งนี้ เขาบอกเองว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างความตลกร้ายแบบ Drag Me to Hell และความระทึกขวัญแบบ Misery พล็อตเรื่องเรียบง่ายแต่ทรงพลัง พนักงานออฟฟิศ2คน เครื่องบินตกติดเกาะ แต่แทนที่จะช่วยกัน พวกเขาเริ่มระแวงกันเอง นี่คือแซมไลมี่ในสนามเด็กเล่นที่เขาถนัดที่สุดครับ การทรมานตัวละคร เราจะได้เห็นมุมกล้องบ้าๆ ปีศาจในจิตใจ หรืออาจจะมีสิ่งลี้ลับบนเกาะที่รอซ้ำเติมพวกเขา ใครชอบสไตล์ Evil Dead ที่ตัวเอกต้องเจอเรื่องซวยซ้ำซ้อน ห้ามพลาดเลยครับ 7. The Stranger 3 6 กุมภาพันธ์ ปิดตำนานไตรภาคหนังหน้ากากนรก The Stranger 3 การ reboot The Stranger เป็นไตรภาคโดยเลนนี่ ฮาริน ถูกตั้งคำถามเยอะมากใน2ภาคแรกว่าทำไปทำไม แต่ภาค 3 นี้จะเป็นคำตอบสุดท้ายครับ ในภาคนี้มายาจะเปลี่ยนจากผู้ถูกล่าเป็นผู้ล่า เราคาดหวังว่าจะได้เห็นจุดจบของแก๊งฆาตกร หรือการเปิดเผยว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ ภาคนี้จะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของแฟรนไชส์นี้ว่าควรจะได้ไปต่อ หรือควรพอแค่นี้ 8. Psycho Killer 20 กุมภาพันธ์ ต้อนรับราชินีหวีดคนใหม่ จอร์จิน่า แคมเบล ใน Psycho Killer เรื่องราวของหญิงสาวที่ตามล่าฆาตกรที่ฆ่าสามีเธอ จนไปพัวพันกับเครือข่ายฆาตกรต่อเนื่อง พล็อตดูเป็นหนังแอคชั่น thriller ยุค 90 แต่ด้วยความที่ได้จอร์จิน่ามาเล่น ผมเชื่อว่ามันจะมีจุดหักมุมที่เราคาดไม่ถึงแน่นอน เธอเลือกรับงานฉลาดครับ รอดูกันว่าเธอจะแบกหนังเรื่องนี้ได้เหมือนตอน Barbarian ไหม 9. Scream 7 27 กุมภาพันธ์ การกลับมาของ Scream 7 ภาคนี้มีดราม่าเบื้องหลังเยอะยิ่งกว่าในหนังครับ ทั้งการถอนตัวของเจนน่า ออเตกา การไล่ออกเมลิซา บาเรล่า จนสตูดิโอต้องงัดไพ่ตายใบสุดท้าย เนฟ แคมเบล แต่ข่าวดีที่สุดคือ เควิน วิลเลียมสัน ผู้เขียนบท Scream ภาคแรก กลับมากำกับเอง เขาคือคนที่รู้จัก DNA ของ Scream ดีที่สุด 10. They Will Kill You 27 มีนาคม หนังชื่อตรงตัวที่สุดแห่งปี They Will Kill You ในบทแม่บ้านที่ไปเจองานในฝันในตึกหรูนิวยอร์ก แต่หารู้ไม่ว่าผู้อยู่อาศัยทุกคนเป็นสมาชิกลัทธิซาตาน 11 The Mummy 17 เมษายน ลืม The Mummy เวอร์ชั่นทอมครูซที่พังไม่เป็นท่าไปซะครับ เพราะรอบนี้ Universal Monster เอาจริง ผู้กำกับคือ ลีโครนิน เขาบอกว่า The Mummy เวอร์ชันนี้จะไม่ใช่หนังผจญภัยแอคชั่น แต่จะเป็น horror เต็มสูบ เราอาจได้เห็นมัมมี่ที่ใช้ผ้าพันแผลฆ่าคนแบบโหดๆ หรือคำสาปที่ทำให้ร่างกายเน่าเปื่อย การจับมือกันระหว่าง Blumhouse และ Atomic Monster การันตีว่าผีมัมมี่ตัวนี้จะทำให้คุณฝันร้ายแน่นอน 12 Obsession 15 พฤษภาคม Obsession หนังที่สอนให้รู้ว่า ระวังสิ่งที่ขอ พล็อตเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาอาถรรพ์ One Wish Willow ที่จะให้พรเรื่องความรัก ฟังดูเหมือนหนังรักวัยรุ่น แต่เมื่อมันอยู่ในมือผู้สร้างหนังสยองขวัญ ความรักนั้นจะกลายเป็นความคลั่งครับ คาดว่าเป็นหนังแนว slasher ผสม supernatural ที่เล่นกับตัณหาด้านมืดของวัยรุ่น คล้ายๆ Jennifer's Body 13 Evil Dead Burn 24 กรกฎาคม เตรียมเสื้อกันฝนไปโรงหนัง เพราะเลือดจะสาดทะลุจอ ใน Evil Dead Burn แฟรนไชส์นี้มีกฎเหล็กคือห้ามห่วย และครั้งนี้ส่งไม้ต่อให้เซบาสเตียน วานิเชก ผู้กำกับชาวฝรั่งเศสที่ทำหนังแมงมุม แวร์มีน จนคนกลัวกันทั้งโลก สไตล์ของเขาคือการเล่นกับความกลัวสัตว์เล็กๆ และมุมกล้องที่รวดเร็ว ชื่อภาค Burn บอกใบ้ถึงอะไร ไฟนรก หรือการเผาผลาญวิญญาณ ข่าวลือบอกว่าภาคนี้อาจจะเกิดในสถานที่ใหม่ที่แหวกแนวกว่าเดิม อาจจะเป็นโรงงานหรือเรือน้ำมัน 14 Insidious 6 21 สิงหาคม Insidious 6 กลับมาอีกครั้ง แฟรนไชส์นี้ไทม์ไลน์งงงวยที่สุดเรื่องหนึ่งครับ แต่จุดแข็งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจักรวาลนี้ไว้ คือป้าลินเช แม้ตัวละครจะตายไปแล้ว แต่ในโลกวิญญาณ เวลาไม่มีความหมาย เราอาจได้เห็นภารกิจลับของป้าเอลิสที่ยังไม่เคยถูกบอกเล่า หรือการเผชิญหน้ากับปีศาจตัวใหม่ที่น่ากลัวกว่า 15 Clayface 11 กันยายน นี่คือโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานที่สุดของ DC Studio Clayface เล่าเรื่องของแมตต์ ฮาเกน ดาราตกอับที่ใช้สารเคมีเพื่อรักษาใบหน้าที่เสียโฉม แต่มันกลับเปลี่ยนให้เขากลายเป็นปีศาจ 16 Resident Evil 18 กันยายน การเดิมพันครั้งใหม่ของ Resident Evil แฟนเกมเจ็บมาเยอะกับหนัง Resident Evil แต่ครั้งนี้มีความหวังครับ เพราะผู้กำกับคือแซ็ค แคกเกอร์ คนที่ทำ Barbarian หนังที่หลอกคนดูได้อยู่หมัด แซ็คบอกว่าเขาจะไม่ทำตามเกมเป๊ะๆ แต่จะดึงบรรยากาศ ความน่ากลัวของคฤหาสน์สเปนเซอร์ หรือความกดดันของการเอาตัวรอดมาใช้ คาดหวังว่ามันจะเป็นหนังซอมบี้ที่ฉลาด คาดเดาไม่ได้ และน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่หนังแอคชั่นยิงปืนเลเซอร์ครับ 17 Other Mommy 9 ตุลาคม ต้อนรับฮาโลวีนด้วย Other Mommy เรื่องนี้เกี่ยวกับแม่ที่ต้องปกป้องลูกสาว จากวิญญาณที่เรียกว่า Other Mommy ที่พยายามแย่งชิงลูกไป 18 Werewolf และปิดท้ายปีอย่างยิ่งใหญ่ ของขวัญคริสต์มาสที่โหดที่สุด Werewolf โรเบิร์ต แอ็กเกอร์ คือผู้กำกับที่บ้าประวัติศาสตร์ที่สุดในโลก เมื่อเขามาทำหนังมนุษย์หมาป่า เขาจะไม่ใช้ CG หมาป่าตัวใหญ่ๆแบบทไวไลท์แน่นอน เขาจะพาเราย้อนไปยุคศตวรรษที่ 13 ยุคที่คนเชื่อเรื่องคำสาปจริงๆ นำแสดงโดย แอรอน เทเลอร์ จอห์นสัน ที่ต้องแปลงโฉมแบบสุดขั้ว นี่จะเป็นหนังที่ดิบ เถื่อน สกปรก และสยองขวัญกัดกินวิญญาณ ตามสไตล์เอ็กเกอร์ เป็นการปิดจบปี 2026 ที่สมบูรณ์แบบ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือ list หนัง Horror ปี 2026 แบบจัดเต็ม 18 เรื่องนี้ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องไหนจะปัง และเรื่องไหนจะพัง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ